ห้วยหมาหอนเป็นชื่อหมู่บ้านชนบทห่างไกลแห่งหนึ่ง มีผู้คนอาศัยอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร เลี้ยงชีพโดยการทำกสิกรรมและค้าขายของป่าที่ได้จากการล่าสัตว์ หรือเก็บเกี่ยวสมุนไพรและผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ชาวห้วยหมาหอนติดต่อกับโลกภายนอกผ่านการเดินทางแลกเปลี่ยนสินค้ากับพ่อค้าในเมือง หรือไม่ก็ขายให้พ่อค้าคนกลางที่เป็นตัวแทนรับซื้ออย่างเจ๊กรุ่ง พ่อค้าชาวจีนที่อพยพย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดมาอยู่ในหมู่บ้าน แต่งงานอยู่กินมีครอบครัวกับคนบ้านนี้จนกลายเป็นคนในไปแล้ว ชีวิตของชาวบ้านดำเนินไปอย่างผาสุกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนเวลาในหมู่บ้านไม่ได้เดินล้อไปตามนาฬิกาของโลกภายนอก ไม่มีเรื่องประหลาดสยองขวัญกวนใจใคร หรือมีขโมยขโจรที่ไหนทำให้หมาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ต้องหอนเหมือนในชื่อหมู่บ้าน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้หมาต้องหอนขึ้นมาจริงๆ ด้วยว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่หรือวัวควาย ต่างก็ล้มตายกันเป็นเบือ ถูกควักเครื่องในตัดหัว ทำเอาชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างอกสั่นขวัญแขวนไม่เป็นอันหลับอันนอน ตอนกลางค่ำกลางคืนไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ชาวบ้านคนที่ไม่กลัวก็รวมตัวกันออกไปล่ามัน ด้วยคิดว่าไม่เป็นเสือก็น่าจะหมีที่ออกอาละวาดในครั้งนี้
มันไม่น่าจะเป็นหมีหรือหมาป่าแล้วล่ะ เออไม่แน่ มันอาจจะเป็นเสือก็ได้นะพวกมึง
เฮ้ยแม่งเอ้ย บรรยากาศแบบเนี้ยร้อยทั้งร้อย ตามสูตรหนังผีเนี่ย มันจะต้องมีคนสู่ขิตแน่นอนเลย กูฟันธงเลยเนี่ย
พอได้ลาดตระเวนกันไปสักพักก็เจอดีเข้าให้ เพราะสิ่งที่พวกเขาพบนั้นไม่ใช่เสือหรือหมีแต่อย่างใด แต่มันคือสิ่งมีชีวิตประหลาดครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่เรียกกันว่าเสือสมิง
จี เสียงอะไรอะ
โอ้อะไรกันวะ กระสุนทำหาอะไรมันไม่ได้เลย ตายหาละ
กูโดนแล้ว ยังไม่ทันเฉิดฉายเอากูมาตายซะแล้ว กูผิดเลยทีนี้
แบบนี้ท่าไม่ดีแล้ว นี่ก็รายที่เท่าไรแล้วล่ะเนี่ย
เหตุการณ์เริ่มบานปลายกลายเป็นฝันร้ายของหมู่บ้านห้วยหมาหอน เมื่อเจ้าเสือสมิงได้ออกอาละวาดดักฆ่าผู้คนแบบไม่เว้นวัน จนไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าป่าไปหาของมาขาย ผู้ใหญ่บ้านจึงติดต่อขอความช่วยเหลือจากทางการ แต่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรตอบกลับมา เพราะคำว่าเสือสมิงมันดูเป็นนิยายไม่ก็การ์ตูนเล่มละบาทมากกว่าเรื่องจริง
เราจะแย่และงานนี้ เฮ้ย
ในโมงยามที่มืดมนอับจนหนทางนี้ จู่ๆก็มีกลุ่มนายพรานเดินทางผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน โดยมีพรานโอชาเป็นหัวหน้าคณะ ทันทีที่ได้รู้เรื่องเสือสมิงอาละวาด พรานโอชาจึงรับอาสาพาลูกน้องออกตามล่าฆ่าเจ้าอามนุษย์ เพื่อทวงคืนความสงบสุขให้ห้วยหมาหอน
<laughs> พวกเจ้าไม่ต้องกังวล จะปีศาจหรือพี่หาซาตานตัวไหนข้าก็ไม่เคยหวั่น เตรียมตัวรับข่าวดีกันได้เลย ไปเว้ยพวกเรา ได้เวลาล่าแล้ว
ภายในคืนนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังระงม ราวกับกำลังเกิดสงครามกลางป่า พอตะวันส่องแสง ไก่โกงคอขัน พรานโอชาก็ได้ประกาศชัยชนะให้คนทั้งหมู่บ้านได้ยิ้มหน้าบาน เพราะเบื้องหน้าของทุกคน คือร่างที่เต็มไปด้วยเลือดและรอยพรุนจากกระสุนนับร้อยของเสือสมิง
เสือสมิงจริงๆด้วยวะ
สิ้นชีวิต
เสือสมิงแท้ๆวะ
หมดสิ้นลมหายใจ
นึกว่านิยายหลอกเด็กมาตลอด
ตายหรือยังวะน่ะ
ตาย
โอ้ย
ตายแน่ๆ
โอ้เสือสมิงจริงๆด้วย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆพระโอชานี่สุดยอดจริงๆ
อย่าถามว่าหัวเราะทำไม <laughs> หัวเราะเฉยๆ <laughs> สะใจ <laughs> โอ้ย
ผมต้องขอบคุณพานโอชากับ
เลิกสูบบุหรี่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านจึงตอบแทนน้ำใจโดยสร้างที่พักอาศัย
พวก ที่ช่วยเหลือหมู่บ้านพวกเราไว้
พร้อมแต่งตั้งให้พรานโอชาและลูกน้องเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยของห้วยหมาหอน
ยังไง ขออนุญาตแต่งตั้ง ท่านพานเป็นหัวหน้าดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านเลยก็แล้วกัน
เรื่องราวมันควรจะจบลงแค่นี้ แต่ทว่า นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
ป้อผู้ใหญ่ป้อผู้ใหญ่เสือสมิงมันมาเห็นแล้วครับ แต่คืนสมิงมันกินงัวบ้านลุงวงหมดคอกเลยครับป้อผู้ใหญ่ เนี่ยจะได้แล้วครับทีนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวกูไปคุยกับพ่อพานโอชาก่อน
8 วันหลังจากที่พรานโอชาได้กำจัดเสือสมิงที่หมู่บ้านห้วยหมาหอน จู่ๆสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ก็กลับมาล้มตายอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มคลางแคลงใจ แห่ไปถามไถ่เรื่องราวจากพรานโอชา ในเมื่อปราบเสือสมิงไปแล้วเหตุใดยังเกิดเรื่องร้ายเช่นนี้ขึ้นอีก
โอ้ยเรื่องมากวุ่นวาย อ้าวมีอะไรอีก
ก็เรื่องเสือสมิงนั่นแหละพ่อพลาน เมื่อคืนมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ถูกฆ่าตายอีกแล้ว สภาพเหมือนเดิมเลย
ไม่จบไม่สิ้น เฮ้ยโถ่เอ้ยพวกเอ็งนี่มันได้คืบจะเอาศอก เสือสมิงนะไม่ได้มีตัวเดียวนะ มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมันจะมีหลายคนเลย แล้วพวกสมิงมันจะมีตัวเดียวได้ยังไงกันเรา ตอนเนี้ยกระสุนพิเศษที่หล่อจากแร่เงินบริสุทธิ์ของข้ามันก็จะหมดแล้ว ถ้าพวกเอ็งอยากให้ข้าล้างบางไอ้พวกสมิงให้สิ้นซาก มันก็ ครั้งนี้ก็คงจะต้องมี ค่าใช้จ่ายกันซะหน่อยนะ
ค่าใช้จ่ายงั้นเหรอ แล้วมันสักเท่าไหร่ละพ่อพาน
1 2 3 4ก็ตกตัวละประมาณ 50,000
ฮะ50,000
ตัวละ50,000จะบ้าแล้วพราน นี่ปล้นกันชัดๆอ่ะแล้วจะให้ชาวบ้านไปหาเงินมากมายแบบนั้นมาจากไหนอ่ะ แล้วถ้าสมิงมันมีเป็น10ตัวทำไงล่ะทีเนี้ย
ทอนลูกชายของเจ๊กรุ่งกล่าวขึ้นแทรก
แล้วถ้าสมิงมันมีเป็น10ตัวเราจะทำยังไง ก็รีบทำงานหาเงินมาจ้างพวกข้าล่าสมิงยังไงล่ะไอ้ตีมึงจะนั่งงอมืองอเท้ารอคนรับใช้อย่างเดียวหรือยังไงคนเราก็ต้องทำมาหากินเว้ย
ตาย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 จะไปเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะเนี่ย เอาไงดีล่ะพ่อผู้ใหญ่ พวกเราไม่มีเงินจ่ายให้พรานโอชาแน่ๆเฮ้ย
เอ้ยสมิงไม่ได้ล่ากันง่ายๆนะจ๊ะ หรือถ้าใครจะลองข้าก็ไม่ว่านะเชิญเลย ตามสบาย เก่งนัก ล่ากันเอาเอง โดนแดกมาก็ไม่รู้ว่ามึงนะ นี่บอกให้นะที่หมู่บ้านที่แล้วเนี่ยก็ทำอย่างนี้อยากซ่า ไปจัดการเอง เรียบร้อยไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว สมิงเหรอเปล่าชาวบ้านนั่นแหละตายเรียบ ไม่ได้โม้
พอเห็นสถานการณ์เริ่มตึงเครียด เจ๊กรุ่งจึงรีบเข้าไปห้ามปรามพลางดึงตัวลูกชายออกมาจากบริเวณการประชุม
ไอ้ยาเลี่ยซีซัวตาไปน่ะแล้วพวกมังไล่ยิงแล้วจะเป็นเรื่อง เตี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอัวจะพิสูจน์เรื่องนี้เอง อัวรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลซะแล้ว
แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยกับราคาที่ต้องจ่าย แต่ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านจึงรวบรวมเงินจากทุกคนเพื่อจ้างวานให้พรานโอชากำจัดเสือสมิงอีกครั้ง คืนวันนั้น ทอนก็แอบย่องตามคณะล่าสมิงเพื่อสะกดรอยตามเฝ้าดูพฤติกรรมของพรานโอชาและพรรคพวกที่ดูน่าสงสัย ชายหนุ่มแอบสังเกตเห็นพรานโอชาสั่งการให้ลูกน้องหอบหิ้วร่างชายผอมโซคนหนึ่งออกมาจากเต็นท์
นั่นมันอะไรกันวะ นี่พวกมันทำอะไรอยู่กันแน่
ชายคนนั้นถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนขนาดใหญ่ราวกับนักโทษ ไวกว่าความคิด จู่ๆก็เหมือนมีอะไรแข็งๆกระแทกเข้าที่ท้ายทอยจนชายหนุ่มภาพตัดหมดสติไปเช้าวันต่อมาพรานโอชาก็นำร่างเสือสมิงอีกตัวมาโชว์ให้กับชาวบ้าน ก่อนจะบอกชาวบ้านว่า ตนได้พบเบาะแส พวกสมิงกำลังยกฝูงเข้าบุกถล่มห้วยหมาหอนเพื่อล้างแค้นให้กับพรรคพวกของมัน
อันที่จริงข้าก็เอ็นดู สงสารชาวบ้านหาเช้ากินค่ำแบบพวกเองเหมือนกันนะ แต่ว่าการที่จะรับมือสมิงพร้อมกันหลายตัวแบบนี้นะ ข้าคงต้องใช้กำลังทรัพย์ที่มากโขเลยล่ะ เงินทองพวกเจ้ามันก็เริ่มร่อยหรอแล้ว ข้าว่า เอาแบบนี้นะ เอาเป็นว่าข้ามีข้อเสนอให้พวกเจ้า นำโฉนดที่ดินมาจำนองไว้ก่อน เพื่อเป็นหลักประกันว่าพวกข้าจะไม่เหนื่อยฟรี หรือไม่ก็ รีบย้ายออกไปจากที่นี่ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ไม่อย่างนั้นแล้วก็
ไอ้ยา พวกลือมีใครเห็นไอ้ตีลูกชายอัวหรือเปล่าวะมังหายไปอ่ะมังหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะอัวนี่ใจคอไม่ลีเลย
เสียงสั่นเครือของเจ๊กรุ่งดังแทรกขึ้นมา ชาวบ้านทุกคนต่างส่ายหน้า ไม่มีใครเห็นไอ้หนุ่มตีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<laughs> ไม่งั้นก็จะจบลงแบบลูกชายเจ๊กรุ่ง ข้าไม่รู้ด้วยนะ รีบคิดรีบทำกันล่ะ รู้นี่ว่าจะตามตัวข้าได้ที่ไหน ไปเว้ยพวกเรา
ไม่กี่โมงหลังจากนั้นที่ร้านกาแฟของเจ๊กรุ่ง ก็ปรากฏร่างของชิด ชายหนุ่มวัย40ต้นๆที่เป็นลูกค้าประจำและเป็นเหมือนเพื่อนสนิทต่างวัยของไอ้ทอน ชิดยกแก้วโอเลี้ยงขึ้นดูดรวดเดียวหมด ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า
เออ เจก จำพี่ชายผมที่ชื่อไอ้ชายได้หรือเปล่า ที่ย้ายไปเป็นศิษย์วัดบ้านแห้วขับรถให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสน่ะ มันบอกว่าหลวงพ่อที่มันปรนนิบัติอยู่ ท่านก็มีวิชาอาคมใช่ย่อยเหมือนกันนะ เราลองไปกราบขอร้องให้ท่านมาช่วยกันดีไหมครับ ไหนจะเรื่องเสือสมิงที่กำลังจะยกทัพมา ไหนจะเรื่องที่เอทอนหายไปอีก ผมว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับพรานโอชาแบบที่เอทอนว่าก็เป็นได้นะเจค
เจ๊กรุ่งได้ยินเช่นนั้นก็ไม่รอช้ารีบคว้ามือในชิดขึ้นรถพากันเดินทางออกจากห้วยหมาหอนมุ่งตรงไปยังวัดบ้านแห้ว วัดประจำหมู่บ้านห้วยระกำ เล่าทุกอย่างและกราบกรานหลวงพ่อให้ไปช่วยเหลือพวกตน
ไอ้ชายไอ้ชิบหายมึงเอากูไปโม้อีกจนได้
ลุงชายที่ยืนจีบแม่ค้าอยู่หน้าวัดถึงกับจาม
ฮัดเชย จามแรงแบบนี้ ไม่บอกก็รู้โดนนินทาแน่นอน
หลวงพ่อหันมาทางชาวบ้านที่เข้าเฝ้า
อาตมาไม่ได้ลงภาคสนามไปโปรดสัตว์ขจัดภัยแบบนั้นนานแล้ว ก็ตามไว้และสังขารมันไม่อำนวย แต่พวกโยมไม่ต้องเป็นห่วง มีพระลูกวัดรูปหนึ่งเหมาะกับงานนี้ เขาน่ะเป็นศิษย์รุ่นล่าของอาตมาเอง
ทุกคนมองตามสายตาของหลวงพ่อ เห็นพระหนุ่มท่าทางล่ำสันรูปหนึ่ง กำลังกวาดลานวัด